วิดีโอนี้จะเล่าประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงจากคนที่เคยโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพโทรหาแล้วก็พยายามหลอกลวง จะเล่าถึงวิธีการที่เขาหลอกลวง และวิธีที่สามารถสังเกตได้ว่าทำไมคนคนนี้เป็นมิจฉาชีพ แล้วหลังจากนั้นเราจะรับมือยังไง เราจะทำอะไรในขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเลิกติดต่อกับเขาแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะเริ่มที่คำถามแรกนะคะ ว่ารูปแบบการโทรเขาเป็นยังไงเขาใช้เบอร์หรือเขาใช้ชื่อว่าอะไร
คือ กรณีนี้เริ่มจากวันที่ 6 มิถุนายน 2568 เขาติดต่อเข้ามาแต่เผอิญเห็นเบอร์มันเป็นมือถือแปลกๆก็เลยไม่รับ วันที่ 7 เขาก็โทรเข้ามาอีก เลย ตัดสินใจโทรกลับแล้วกัน กลายเป็นคนที่รับบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ด้านทะเบียนของหน่วยงานประกันสังคมและโทรมาจากประกันสังคมสำนักงานใหญ่ เราก็ไม่ค่อยเชื่อตอนแรกแต่ปรากฏว่าเขาก็พยายามพูดว่ามีจดหมาย คืนมา3ฉบับ บอกทั้งชื่อทั้งนามสกุลที่อยู่ตรงหมดเลย ตอนแรกเราไม่เชื่อตอนหลังพอเขายืนยันแบบนี้ก็เริ่มเชื่อ แล้วนอกจากนั้นเขายังมีการส่งให้กับ หน่วยระบบที่ว่าเอ๊ะทำไมมันคืนอาจจะต้องมีการแก้ไขอะไรหรือเปล่าเลยทำให้เราก็เริ่มเชื่อนิดนึงเพราะเหมือนกับการโทรเขามีขั้นตอนและเป็นระบบ
เหมือนกับคนแรกโทรมาก่อนแล้วก็บอกว่าจะให้อีกฝ่ายหนึ่งคุยต่อเหมือนเป็นองค์กรจริงๆเป็นบริษัทจริงๆอะไรประมาณนั้น และชื่อเขาเป็นยังไงคะ
ชื่อเขานี่เหมือนกับชื่อที่แบบค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีตัวตนจริงซึ่งอาจจะเป็นชื่อจริงก็ได้หรืออาจจะเป็นชื่อ คนใดคนหนึ่งใน พนักงานของประกันสังคมหรืออาจจะเป็นชื่อ จากคนข้างนอกบุคคลข้างนอกก็ได้เพราะทั้งชื่อทั้งนามสกุลตรง
ก็เหมือนกับ ว่าเขาแอบอ้างเป็นคนอื่นอาจจะยืมชื่อคนอื่นมาใช้เพื่อหลอกลวงเพราะว่ามิจฉาชีพพวกนี้เขาก็คงจะไม่ใช้ชื่อจริงของเขาเนาะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ตอนที่เราเริ่มเชื่อเนี่ยเขาหลอกให้เราทำอะไรบ้าง
คือ ที่เริ่มเชื่อเนี่ยเพราะว่าเขาให้ทั้งชื่อทั้งนามสกุลที่อยู่แล้วก็จำนวนเงินที่เราจะได้บำเหน็จของประกันสังคมตรงหมดปรากฏพอเราเริ่มเชื่อเขาก็เลยให้เราโหลดแอปของประกันสังคม ก็คือ SSO แต่ปรากฏว่า เราใช้หัวเว่ยก็โหลดไม่ได้สักทีอยู่ๆเขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นพยายามโหลดด้วย Google Chrome สิเพราะว่าเขาผูกกับ Google Chrome ก็เลยเราก็เลยโหลดแอป Google Chrome ของเราเราไม่เอาลิงก์จากเขาตอนแรกเขาจะพยายามให้ลิงก์เราเราก็ไม่เอาจากเขา ปรากฏพอได้ Google Chrome เสร็จเขาก็ให้เราโหลด THA แล้วก็ dash sso.net เราก็สงสัย เอ๊ะทำไมไม่ .or.th อย่างเงี้ย เออเขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแอปอีกอันหนึ่งที่แยกออกมาเพื่อจะช่วยเหลือเงินเยียวยาอะไรต่างๆ เราก็เชื่อเขา เราก็โหลดไม่ได้เพราะเป็นหัวเว่ยเขาก็เลยใช้วิธีส่งลิงก์มาให้เราแล้วเป็น Google Play เราก็สงสัยตอนที่โหลดเหมือนกันพอเรากด Google Play ปกติต้องมีการล็อกอิน แต่ทำไมอันนี้ไม่ต้องล็อกอินแล้วกดได้ด้วย
ก็คือปกติหัวเว่ยมันจะไม่สามารถล็อกอิน Google ได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่สามารถโหลดแอปจาก Google Play ได้อยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ก็คือสามารถกดดาวน์โหลดจาก Google Play ได้แม้จะเป็นโทรศัพท์หัวเว่ย
ใช่ ซึ่งมันก็แปลกเราก็เอะใจว่า เอ๊ะมันจริงเหรอ เพราะว่าปกติแล้วมันต้องล็อกอินเนี่ยเขาบอกไม่เป็นไร อันนี้ไม่ต้องถ้าใช้จากของเขา เราก็ลองหน้าตาเป็น Google Play หมด หน้าตาเป็นแอปของประกันสังคมทุกอย่าง
แล้วเราเริ่มสังเกตได้ตอนไหนว่าเขากำลังหลอกเราอยู่
คือพอหลังจากที่ทำเราก็ทำไม่ได้สักที เพราะว่ามันจะหมุนอยู่ตลอดไอ้ระบบของแอปประกันสังคมที่เขาให้เรา เขาบอกไม่เป็นไรรอไปเรื่อยๆไอ้ช่วงรอนี่เราก็เริ่มสงสัยว่ามันผิดปกติไม่เคยเจออย่างนั้น แต่เผอิญก่อนหน้านั้นมันมีปัญหาเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตของ True เราก็เลยนึกว่าอาจจะมาจากอินเทอร์เน็ตของ True ก็เลยวางใจ ก็เลยโหลดตามที่เขาบอก แต่หลังจากที่โหลดได้เสร็จเรียบร้อยกลับล็อกอินไม่ค่อยได้ ก็เลยแปลกเขาเลยใช้วิธีแบบเปลี่ยนให้เรามาใช้เขาบอกปัดทิ้งแล้วกัน ให้ใช้แอปของไทยพาณิชย์เลยแล้วกัน เนี่ยเราก็เลยบอกว่าเออทำไมเขารู้ล่ะ ว่าเรามีพร้อมเพย์กับไทยพาณิชย์เราก็เชื่อเพราะว่าเราแจ้งประกันสังคมอย่างนั้นจริง
ทั้งที่จริงๆปกติราชการไทยจะเป็นกรุงไทยใช่ไหม
อืม อืม แล้วทีนี้ แต่ช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับว่าพร้อมเพย์ผูกกับแบงก์อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเราก็เลยเชื่อเขาแต่นี่เราก็เริ่มเอะใจเหมือนกันว่าทำไมเขารู้ว่าเราใช้กับไทยพาณิชย์แสดงว่าเขาน่าจะเป็นประกันสังคมจริงเพราะจะมีข้อมูลเรา จากนั้นก็เลยทำในไทยพาณิชย์แล้วปรากฏว่าไอ้ช่วงที่ทำกับไทยพาณิชย์ก็ทำไม่ค่อยได้อยู่ๆเขาก็ให้เราเปลี่ยนระบบการเหมือนกับ limit ที่จะโอนรับโอนเงินหรือโอนเงินออกไปเนี่ยต่อวันเป็น2 ล้าน เราก็งงว่าทำไมถึงต้องเป็น2 ล้านไม่เห็นเข้าใจเขาบอกว่าเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยระบบจะให้โอนเงินเนี่ยจากกรุงไทยจริงแต่ ระบบ limit ไว้ที่2 ล้านถ้าเกินจากนั้นแล้ว เราก็จะไม่ได้เงินวันนั้น เราก็เอ๊ะแปลก เพราะคือมันแต่นี่มันแอปไทยพาณิชย์เราเอออย่างนั้นก็ลองทำตามนั้น เพราะว่าไอตอนที่เปลี่ยน limit นั่นเราก็วางสายทิ้งไอช่วงวางสายทิ้งเขาก็พยายามโทรมาตลอด เพราะปกติแล้วเป็นคนที่ถ้าใช้แอปไทยพาณิชย์แล้ว จะไม่คุยโทรศัพท์ ใช้แอปแบงก์อะไรต่างๆ ก็จะไม่โทรศัพท์ก็เลยวางสายทิ้งเขาก็ใช้วิธีโทรมาตลอดเวลาประมาณ10กว่าครั้ง แล้ว
ซึ่งไม่ใช่วิสัยของพนักงานราชการใช่ไหม
อืมใช่ก็ คือหลังจากที่มันทำไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ละก็แบบเริ่มลืมไปว่าเอ๊ะทำไมข้าราชการถึงพยายามติดต่อเราขนาดนี้โทรมาตั้ง10-20ครั้งแล้วก็มีทั้งฝ่ายทะเบียนฝ่ายระบบแล้วก็ ผู้จัดการฝ่ายการเงินซึ่งบอกชื่อและนามสกุลแบบค่อนข้างจะน่าเชื่อถือ อืม พอตอนที่เราเริ่มเอะใจก็คือพอเราเปลี่ยนวงเงิน limit ที่จะโอนเงินเนี่ย เขาให้เรากรอกหน้า transfer เขาจะพยายามให้เราเปลี่ยนระบบแอปเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ เพราะคิดว่าเราคงอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เขาจะถามก่อนเราใช้แอปภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็บอกภาษาไทยเขาก็เลยให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเขานึกว่าเราคงไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษเขาเลยให้เรากดปุ่ม transfer เขาจะรู้หมดเลยว่าให้ไล่กดปุ่มที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่พอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงชื่อบัญชีเขาเลขที่บัญชีเนี่ยเขาให้มาหมดเลย แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้คือเลขที่เอกสาร ให้เราใส่เลขที่เอกสารตรงเลขที่บัญชี เสร็จแล้วตรงจำนวนเงินเขาบอกอันนี้คือเลขที่รหัส ของพนักงานที่โทรแจ้งเราซึ่งคือผู้จัดการฝ่ายการเงินของประกันสังคมสำนักงานใหญ่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็บอกนี่ไม่ใช่อันนี้มันคือเราก็เริ่มสงสัยจำนวนเงินตรงนี้ที่เขาใส่อันนี้มันไม่ใช่เลขที่รหัสของพนักงานแล้วล่ะเพราะจำนวนเงินถ้าคือเราโอนไปปุ๊บมันจะบอกเลยว่าเงินคุณเหลือเท่าไหร่แสดงว่านี่คือจำนวนเงินเราเลยรีบกดทิ้งพอหลังจากกดทิ้งเขาก็เลยพยายามโทรเข้ามาแต่เราไม่รับเราก็บล็อกเขาเลยตอนหลัง โทรเข้ามาตั้งหลายรอบก็บล็อก
ดังนั้นตรงนี้อยากจะเสริมอะไรให้กับคนที่ฟังอยู่ว่า เวลาเขาบอกให้เปลี่ยนภาษา มันมีคำสั่งอะไรไหมที่เราพอรู้ว่าเขาจะให้เปลี่ยนภาษา
เออคือไอ้ตรงที่เปลี่ยนภาษาเนี่ย มีจุดสังเกตนิดนึงตรงที่ว่าหนึ่งทำไมประกันส่วนใหญ่ราชการน่ะมักใช้ภาษาไทยแต่ทำไมอันนี้ต้องบอกเป็นภาษาอังกฤษอันที่สองคือเขาทำไมเขารู้บรรทัดหมดเลย
โอเคอย่างนั้น
ก็ข้าราชการไม่น่าจะเก่งขนาดนี้
งั้นศัพท์ที่อยากให้ท่านผู้ชมทราบเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษมีคำว่าอะไรบ้าง
คือตรง Bank Account แต่เขาจะอ้างอิงว่าไอ้ตรง Bank Account นี่คือเลขที่เอกสาร ตรง amount
Bank Account จริงๆแปลว่าอะไรคะ
Bank Account คือเลขที่บัญชี แต่เขากลับบอกว่าให้เรากรอกบรรทัดแรกตรงนี้ คือเลขที่เอกสารของประกันสังคม อันที่สองคือ amount ก็คือจำนวนเงิน แต่เขาบอกว่านี่คือรหัสของพนักงาน แล้วก็ให้เรากด transfer เขาบอกอันนี้เป็นการส่งเข้าประกันสังคม ซึ่งไม่ใช่ transfer แปลว่าโอนเงินเลย
หลังจากที่วางสายไปแล้วพอตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้น
คือหลังจากนั้นประมาณแค่2นาที ซึ่งแปลกใจมาก 1-2 นาที มีเจ้าหน้าที่จากไทยพาณิชย์ ใช้ทั้งชื่อทั้งนามสกุล คือแบบค่อนข้างจะเชื่อถือได้อีกแล้ว เขาบอกว่าเขาโทรมาจากระบบ ของธนาคารไทยพาณิชย์เราบอกทำไมคุณไม่ใช้ 02 777 777 เพราะว่าอันนี้ปกติไทยพาณิชย์จะติดต่ออย่างนี้แต่คุณใช้มือถือ เขาบอกอันนี้เขาเร่งด่วน เพราะว่ามีคนพยายาม เข้าพยายามจะแบบแฮ็กระบบแอปไทยพาณิชย์ของคุณ โดยคีย์รหัสผ่านพินเนี่ยผิดผิดถูกถูกต้องหลายครั้ง เราก็เริ่มสงสัยว่าไม่น่าเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าหลายครั้งจริงมันต้องบล็อกไอ้ตรงแอปนั่นละ อันที่สองคือคนนี้เขารีบบอกเลยว่าโอนณขณะที่คุณคุยเนี่ย คุณต้องรีบเปลี่ยนรหัสแล้วนะ คือจะให้เรากลับเข้าไปในแอปใหม่ เพราะว่ามีการ transfer มีการโอนเงินออกไปแล้ว200,000แล้วเราเลยสงสัยว่าอ้าวถ้างั้นก็ทำให้เราตกใจว่าถ้าโอนไปแล้ว200,000เนี่ย คุณจะบล็อกไว้ได้ไง อ๋อเดี๋ยวไทยพาณิชย์จะช่วยจัดการให้ เดี๋ยวเราจะบล็อกทั้งปลายทางต้นทางไว้อะไรเลย แล้วจะได้ใช้เวลานิดนึงเพื่อจะโอน200,000มา เราก็เลยสงสัยว่าปกติไทยพาณิชย์ก็ไม่น่าจะทำงานเร็วอย่างนั้น แล้วพอถามกลับไปอะไรยังไงเขาก็เริ่มแบบแปลกใจมีแต่จะให้เราเปลี่ยนรหัสอยู่ได้ยืนยัน เราเลยเริ่มสงสัยก็เลยกดทิ้งแล้วบล็อกเบอร์นั้นเลย แล้วหลังจากนั้นก็เลยติดต่อไทยพาณิชย์โดยตรงที่ 02 777 777 นะคะปรากฏว่าหลังจากคุยกับไทยพาณิชย์แล้ว ไทยพาณิชย์ยืนยันเลยว่า คนที่จัดการเรื่องระบบไม่มีชื่อคนนั้น แล้วก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่เราแจ้งด้วย เราก็เลยสั่งให้ ช่วยให้ไทยพาณิชย์เนี่ยคือบล็อกแอปเราแล้วเราก็รีบแบบโอนเงินออกหมดเลย แล้วก็ ลบแอปของไทยพาณิชย์ไปชั่วคราวเลย
ก็คือหลังจากนั้นที่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพแล้วก็คือแจ้งธนาคารแต่ก็มีเห็นบางคนไปแจ้งตำรวจด้วย
ค่ะนี่เราคิดว่าไอตอนที่เรา กะจะแจ้งตำรวจเนี่ยก็คืออาจจะไปแจ้งความไว้แต่คงรู้ว่าไม่น่าจะทำอะไรได้ เพราะเหมือนกับตำรวจจะรู้จะยอมช่วยหรืออาจจะไม่ช่วยก็ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีการเสียหายจริงๆมีเงินโอนออกไปจริงๆเราก็เลยตัดสินใจว่าเราป้องกันของเราไว้ แล้วก็ให้ไทยพาณิชย์ บล็อกแอปของเราไว้
ก็คือตอนนั้นที่เขาบอกว่าให้เราโอนเงินเนี่ยที่หลอกว่าเป็นเลขที่พนักงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือให้เบอร์บัญชีเรามาใช่ไหม
มีเบอร์บัญชีหมด
ซึ่งเบอร์บัญชีนั้นก็อาจจะสามารถเชื่อมโยงหรือว่านำไปสู่ว่าใครเป็นเจ้าของบัญชีได้
ค่ะคืออันนี้ก็คือจริงๆไอ้เลขที่บัญชีอันนี้ก็เลยกะว่าจะแจ้งไปที่ไทยพาณิชย์ดีกว่าเพราะไทยพาณิชย์น่าจะเช็คได้เหมือนของเขาก็จะเป็นไทยพาณิชย์หรือกรุงไทยแค่นั้นเอง
แต่ความจริงก็อาจจะไม่ใช่ตัวมิจฉาชีพเองแต่อาจจะเป็น คนอื่นบัญชีใครก็ได้แล้วเดี๋ยวมิจฉาชีพก็คงอาจจะโทรไปหาเขาบอกว่าเฮ้ยมีเงินโอนผิดไปที่บัญชีคุณช่วยโอนกลับไปให้เบอร์มิจฉาชีพ
อ๋อใช่ค่ะคือเคยเจอเหมือนกันที่บอกว่าคือโอนไปให้บัญชีที่มีตัวตนจริงๆแล้วเป็นคนธรรมดาจริงๆแต่หลังจากนั้นก็จะมีไอ้มิจฉาชีพเนี่ยโทรไปหาคนที่รับเงินนั้นแล้วก็บอกว่าโอนผิดช่วยโอนกลับที่อันนี้เป็นไปได้เลยเพราะว่าเจออย่างนี้ในข่าวเยอะมาก
ก็คือเขาอาจจะแอบอ้างโดยใช้ชื่อคนที่มีอยู่จริงแล้วก็อาจจะใช้เบอร์บัญชีของคนที่เป็นคนดีๆทั่วไปจริงๆก็ได้ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่รู้หมดแล้วหลังจากที่แจ้งธนาคารแล้วได้ทำอะไรกับโทรศัพท์ตัวเองบ้าง
อ๋อก็คือใช้วิธีลบแอป SSO ก็คือที่เขาบอกว่าเป็นประกันสังคมทิ้งลบแอปไทยพาณิชย์ทิ้งแล้วก็เข้าไปดูในแอปต่างๆที่มันแปลกๆที่อาจจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็นอกจากนั้นแอปที่เราใช้งานอยู่เนี่ยก็จะ เข้าไปดูในเรื่องอนุญาตหรือ permission ว่าให้ถ่ายรูปได้ไหมให้โทรศัพท์ได้ไหมอันไหนที่ไม่จำเป็นต้องมีการถ่ายรูปหรือโทรศัพท์ก็จะลบไม่อนุญาตหมด จะใช้วิธีแบบ คลิกไม่อนุญาตหรือไม่ permission หมด
อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงนะคะก็คือมีมิจฉาชีพโทรมาพยายามหลอกลวงแล้วก็สังเกตได้ทันเวลาแล้วก็มีวิธีที่จะอะไรนะรับมือหลังจากนั้นทำยังไงกับโทรศัพท์ตัวเองบางคนอาจจะต้องล้างเครื่องเลยก็ได้ถ้าไม่สามารถจัดการเรื่อง permission อะไรได้เรียบร้อยได้ด้วยตัวเองมีอะไรจะเสริมอีกไหมคะ
เออก็คือทาง ฝ่ายระบบของไทยพาณิชย์ มีแนะนำเหมือนกันพอดีถามเขาว่าเราควรจะทำยังไงก็คือนอกจากบล็อกแอปแล้วบล็อกแอปของไทยพาณิชย์แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปที่ศูนย์ของโทรศัพท์เลยเพื่อล้างเครื่องทั้งหมดหรือคุณจะล้างเองทั้งหมดนี้เราก็เลยคิดว่าจริงๆเราไม่ได้เปิดแอปอื่นเลยเพราะฉะนั้นเพราะแอปแต่ละแอปหลายอันเนี่ยเราต้อง login ด้วยไงเราก็เลยใช้วิธีลบเฉพาะแอปที่ แอปไทยพาณิชย์และแอปอื่นๆที่มันแปลกปลอมเข้ามาแทน ค่ะ ขอบคุณค่ะ